สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวจอ iPhone ห้า เอส สีขาว ยี่ห้อ ที เอ็ม นะครับ แกะกล่องออกดูนะครับ แพ็คมาอย่างดีแน่นมาก สีขาว อ่า มีสติกเกอร์ติดรุ่นไว้ชัดเจนนะครับ iPhone ห้า เอส ข้างหลังมีแผ่นกันรอยนะครับ กัน กันแบ็คไลท์เป็นรอย
E I
รอตัวเครื่องบูตสักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่า จอของยี่ห้อ ที เอ็ม นี้สีภาพลักษณะเป็นยังไงนะครับ
สอง สามสี่สี่
ลองเช็คระบบแสงสว่างนะครับ ปรับลดแสงสว่างได้ เช็คสี หน้าจอสีดำ ไม่มีจุดเดท สีแดง จุดเดท จุดเพี้ยนไม่มี สีเขียว เขียวชัด สีน้ำเงิน สีเหลือง มาเช็คระบบทัชสกรีนครับ ต้องลากได้ทั่วทั้งจอนะครับ ได้ครบ เช็คระบบมัลติทัชนะฮะ จับหน้าสัมผัสได้ ห้า จุดนะครับ ระบบมัลติทัช เช็คระบบการย่อขยายซูมนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ